คุณพระรัตนตรัย เพราะจะได้เป็นสิริมงคลกับพวกเราทั้งหลายที่ตั้งใจอุตส่าห์ ฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการให้มาถึง ถือว่าเป็นความตั้งใจอันยิ่งยวดของพวกเรา บางทีมาถึงนี่จึงพอมืดแล้วก็มี เพราะ มันผ่านเสียเวลาอยู่ที่ด่านนั่นแหละเหตุที่ได้พาหมู่คณะ ของเราได้ตื่นแต่เช้าออกมาก็เพราะเหตุแบบนี้แหละถึงได้ทำเวลามา ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเราก็ไม่สะดวกที่จะได้เข้าไปกราบไปไหว้
กราบไหว้เหมือนกับชาวมนุษย์เราทั้งหลายผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิถึงเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกเขาเป็นสัมมาทิฏฐิก็ไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ได้อุตส่าห์ดันด้นผ่านอุปสรรคนานาประการ ผลที่สุดก็ได้มาสมความตั้งใจของพวกเรา
หนังสือสวดมนต์มาพร้อมกัน ตั้งใจกลางหนังสือ เพื่อ ความเป็นสิริมงคลกับพวกเราทั้งหลายสืบต่อไป อย่างในพระสูตรจึงว่าปูชาจะปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคารมุตตมัง การที่ว่าบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด สิ่งที่พวกเราทั้งหลายควรบูชาก็คือนี่แหละคุณของพระพุทธเจ้า มีพระบรมสารีริกธาตุ พระธรรมคำสั่งสอน สรุปแล้วก็คือคุณพระรัตนตรัย
พุทธังสรณังกัจฉา มิ ธัมมังสรณังกัจฉา มิ สังฆังสรณังกัจฉา มิ โยติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉา มิ โยติยัมปิธัมมัง กัจฉา มิ โยติยัมปิ สังฆังสรณังกัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธัง สรณังกัจฉามิอัทวีสัญจา นาวนาสัญจาสหัสเก สหัสานินามามิ รสังเต สังฆมัญจะสังขันจะ อานาเรนะนามามิหัง นามการานุภาเวนะ ตาวาสัมเบอุปันทเว สัง สังฆมัญจะสังขันจะ อานาเรนะนามามิหัง นามการานุภา หันตวาสัพเพอุปัทเว อเนกาอันตรายา นุภาเวนะ หันตวาสัพเพอุปัทเว อเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอาเส สาธุ นะโม อะระหะโตสัมมา
สัจจะสิปัญจาวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง
มีพระพุทธเจ้า อันนั้นพญานาค สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังมีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปาหุนายโยปาหุนายโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ